นะฮะลงปลาเพิ่มนะครับลงปลาให้นะฮะ ลุงยืนตรงนี้ นั่นละ เอาตัวเล็กจับปากปลามาโชว์หน่อยสิ ดูดิไซส์ไหน จับปากมันลูกจับปากมัน อีเอ็ง กลัวเนาะ ทีหีไม่เห็นกลัว ฮะอ้าวโชว์ เนี่ยฮะดูไซส์นี้นะครับ ไซส์ประมาณโล โอเค อ้าว ตกลูก ดิ้นดีดิ้นดีดิ้นดี แข็งแรง จับสดๆแล้วเอามาเลยโอ้ปลาสวยนะนี่ครับ ตัว8-9 ขีดโล8-9 ขีดโล8-9 ขีดโลอีก2ตัวลุงอีก2ตัว เดี๋ยว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหรือ2ตัวนี่แหละ โอ้โหแรงดีจริงๆเอาใส่ไปอีกตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน โอ้ แรงดีจริงๆ
เดี๋ยว
เอา53พอดี53พอดีไป ไปเลย เทเลยนะฮะ53 กิโลนะครับตะกร้าที่1นะฮะ ลงปุ๊บหายเลยนะฮะแข็งแรงดีแข็งแรงดี แข็งแรงดี สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะ เพิ่มเติม นะฮะตะกร้าที่1ไปแล้วนะครับตะกร้าที่1ไปแล้วนะฮะ โอ้ดิ้น แรงดีจริงๆนะฮะ แรงดีแรงดี
คนลากฟันหักไปคนหนึ่งแล้ว
โอ้คนลากฟันหักไปแล้วคนหนึ่ง โดนอะไรโดนอะไร
ปลาชนครับ
ปลาชนฟันหักเลยแม่ ไอ้หนูยังมีฟันอยู่ไหมลูก ฮะ ไอ้หนูบอกมีฟันอยู่เมื่อคืนฟันมาแล้วเขาว่าฟันมาแล้ว ร้อนมากฮะตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆร้อนพอสมควรนะฮะ อ้าว
ตายแล้ว
ไม่ตายหรอก เก็บเอาลูก ใส่ถังเลย นะฮะ
ดู
โอ้ยไซส์สวยมากเลยไซส์สวยไซส์สวย นะฮะปลาลงบ่อจริงๆต้องเป็นอย่างนี้ครับ ต้องเป็นอย่างนี้ปลาลงบ่อนะฮะปลาลงบ่อกับปลาลงตลาดไม่เหมือนกันนะครับปลาลงตลาดจะใช้ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ไปเชือดอยู่ดีแต่ปลาลงบ่อนี่ขอ สมบูรณ์แข็งแรงดีนะฮะ อดอาหารแล้วเรียบร้อยนะฮะ อันนี้อดอาหารมาไหมนี่ลุงนี่
อดมา 3-4 วันแล้วครับ
พูดถึงปลาหรือลุง ลุงหรือปลาอดล่ะ
ปลาครับปลา
เอาปลาใช่ไหมไม่ใช่ลุงลุงกินทุกวันใช่ไหม
กินทุกวัน
แกอดอาหารมาแล้วไว้ 3-4 วันนะครับ นะฮะปลาดินดีมากนะดูจากอาการสุดยอดนะครับ
ลองดู
นะฮะ
ลองดู ได้ยัง
ยังเกือบเต็มน่ะอีกตะกร้าหนึ่ง
โอ้
นะฮะ
สิบจับเลย ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่งพอดีแหละอีก อันนี้มัน52แล้ว โอเค53ไป อู้ ดิ้นดีจังเอ้ามันมีออกไอ้หนูจับโยนใส่บ่อเลยลูก โยนใส่บ่อเลย นั่นละ ตะกร้าที่2นะครับตะกร้าที่2ก็ทะลุ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ
เท้าหลุดอีก
เอารองเท้าหลุดอีก ตะกร้าที่2แล้วนะครับ
ไม่ได้เปิดน้ำ
ต่อไปเป็นตะกร้าที่3ลงไปแล้ว100 กิโลนะครับเหลืออีก2ตะกร้า ตะกร้าละ50 กิโลนะฮะตะกร้าละ50 กิโล โอ้ยปลาไซส์สวยเลยนะครับไซส์สวย นะฮะดิ้นดีด้วยนะฮะ ดูนะฮะ นะฮะ ต้องประคองไว้ต้องเอามือปิดไว้นะครับไม่งั้นมันจะกระโดดแล้วมันอาจจะหัวนอกพื้นได้นะครับ โดดแล้วหัวนอกพื้นได้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงดีนะครับพร้อมปะทะ กับทุกๆคนเนี่ยเห็นไหมกระโดดแข็งแรงดี ปลาตัวใหญ่ไซส์สวยนะครับตัวนี้นะไซส์9ขีดโลนึงเนาะลุงเนาะ ตัวนี้ไซส์ประมาณ9ขีดโล นะฮะ
นี่
แหม
โอ้
ลุงบอกมันสู้
เอาไม้มาจิ้มไปดิให้น้ำมัน
มันสู้มันสู้นะฮะ
ไม้มันขึ้นมาเนี่ย พอดีมันมี ราว เนี่ยตรงนี้ให้น้ำมันลง
แข็งแรงดีนะครับ ปล่อยน้ำออกไหมลุง ปล่อยน้ำออกลูก จะได้หาปลาง่าย
มีราวมันเสีย
นะฮะ ปล่อยน้ำออกจะได้หาปลาง่ายนะครับ
ไอ้เจข้างรถอะ
รายางเลยมานี่ข้างเลยวะ
ฮะ อะไรนะ
รายางนี้
รถใจหมด เออหกออกเออเอามา ขึ้นไป เนี่ยขึ้น ดูเนี่ยข้างล่าง
มาตรงนี้
นี่ข้างหลังเนี่ย
ที่ขา
ลุงกำลังตักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกำลังตักขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะอีกคนหนึ่งก็ประคองนะฮะปลาชุดนี้นะครับต้องใช้ถึง3คนนะครับตักคนหนึ่งประคองคนหนึ่งนะครับ นะฮะตักคนหนึ่งประคองคนหนึ่งนะครับ นะ แกเปิดน้ำออกแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้น็อกยามานะครับไม่ได้น็อกยามานะครับเป็นบ่อใกล้ๆนะครับบ่อข้างเคียงนะครับ แกมาลง นะฮะ
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ หนูมาโชว์กล้องหน่อยลูกเอาโชว์กล้องหน่อยดิตัวใหญ่จริงๆ อุ้ยอุ้ย เอา หนูจับปลาไม่เป็นมันจับหีเลยว่ะ จับปากมันลูกจับปากมัน เอามือล้วงปากนั่นแหละแล้วก็โชว์มา เอา
โชว์ยังโอ้โหเอาอีกแล้ว
อีกตัวหนึ่ง จับปากมันลูกล้วงปากมัน เอามือล้วงปากมัน นะฮะ เอาในที่สุดความพยายามของหนูเสร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วนะครับพยายามแล้วนะครับนี่ฮะไซโลนะฮะไซโลไซโลโอ้โห นะฮะ
เอาวาง
เอาวางครับ
เอา
เอาน่าจะอีกสัก4ตัวเนี่ยแหละลุงผมคำนวณละ เอาตะกร้าออก อีก2ตัว อีกตัวหนึ่ง2ตัวนี่แหละ52ละ นะฮะ52แล้วโอ้ประคองประคองประคอง เอา2ตัว ไหนดูสิ นิ่งยังนิ่งยังนิ่งยัง อีกตัวหนึ่งพอดีเลย อ้าว ไปเลยไปเลยไปเลย อีกตัวหนึ่ง นะฮะตะกร้าที่3แล้วนะครับตะกร้าที่3แล้วโอ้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 ลงปลาให้เก็บตกกันนะครับลงปลาให้เก็บตกนะครับ นะฮะโอ้ หายไปกับตานะครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เอามาอีกเอามาอีกนะครับ ลุงแกบอกเหนื่อยแล้ว
จะให้น้ำ
เหนื่อยแล้ว
ช่วยแกแล้ว
นะฮะ แข็งแรงดีทุกตัวนะครับแข็งแรงดีทุกตัวนะฮะดูไซส์ปลานะครับ มันแรงดีจริงๆเลย
ลองใส่มา
นะฮะ คัดไซส์มาให้นะครับ เดี๋ยวไปโชว์ ปลามาไม่ได้เราไปเองดีกว่า นะฮะ ดูครับ นะฮะ ไซส์สวยนะครับไซส์สวยเลยทีเดียวนะฮะปลาดีนะครับแข็งแรงเจ้านี้ลงประจำนะครับลงประจำก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ ปลาแกลงแล้วไม่เคยตายเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เว้นแต่ตัวไหนตกมาคอหักแค่นั้นนะครับ อันนี้สุดวิสัยนะครับสุดวิสัยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันใช่ไหมฮะ
กระโดดออก
นะมันกระโดดออกนะครับ ความแข็งแรงสมบูรณ์ดีเพราะเราไม่ได้น็อกยานะครับไม่ได้น็อกยาถ้าน็อกยาปลามันจะลงมาปุ๊บมันจะไม่ดิ้นเลยนะครับมันจะไม่ดิ้นเลยแล้วกว่าจะฟื้นตัวก็หลายวันนะครับกว่าจะฟื้นตัวก็หลายวันถ้าเป็นตัวนี้ คือลงปุ๊บตกได้เลย รับรองนะครับ ลงปุ๊บตกได้เลยนะครับถ้าเป็นตัวนี้ปลาแบบนี้ อดอาหารมาแล้ว 3-4 วันนะครับเพราะเวลาจับปลาก็ต้องงดอาหารนะฮะเพื่อการขนส่งนะฮะการขนส่งหรือการขนย้ายนะครับมันจะไม่มีปัญหาต่อปลานะครับ ถ้าปลาบางที่ที่จับแล้วไม่งดอาหารนะครับทำให้ปลา มีปัญหากับท้องอืดตายนะครับท้องอืดตายเพราะว่ามันไม่ย่อยนะครับมันไม่ย่อยนะครับทำให้ท้องอืดตายนะฮะ
เขาอืด
ตัวนี้แกงดไว้แล้ว4วันงดไว้แล้ว4วันนะครับ แต่เจ้าของปลากินทุกวันนะครับเจ้าของปลากินทุกวันนะฮะงดแต่ปลา ลุงแกบอกว่าเลี้ยงปลาสะดวกที่สุดง่ายที่สุดนะฮะวันไหนไม่ได้ให้อาหารก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ร้องกินนะครับถ้าเลี้ยงหมูเนี่ยฮะถ้าไม่ได้ให้อาหารเนี่ยร้องตายเลยนะฮะเลี้ยงหมูไม่ได้ให้อาหารร้องตายเลยปลาเนี่ยมันอยู่ในบ่อนะครับมันหากินเองได้นะครับวันไหนเราติดธุระไปงานบวชงานแต่งลูกหลานต่างจังหวัด
น้ำลง
เราก็ไม่ให้อาหารก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้อยู่ดีนะครับไม่ให้อาหารก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูแลง่ายนะครับปลา นะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูแลง่ายไม่จำเป็นต้องเฝ้าทุกวันไม่จำเป็นต้องดูทุกคืนนะครับให้อาหารเช้าเย็นก็พอนะฮะ บางวันช่วงแดดร้อนจัดๆก็บอกให้มื้อเว้นมื้อนะครับให้วันเว้นวัน นะฮะเพราะว่า
ระวังอย่างเดียวเลยระวังโจรอย่างเดียว
ระวังโจรอย่างเดียวใช่ไหมระวังโจรอย่างเดียวปกตินะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ
โจร
เลี้ยงปลา ไม่ต้องระวังอะไรนะครับระวังโจรอย่างเดียวนะฮะไม่เหมือนวัวควายเนาะวัวควายสมัยนี้ไม่มีใครขโมยแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนโจรขโมยวัวควายเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนจากขโมยวัวขโมยควายมาเป็นขโมยปลาแทนนะ
เฮหนึ่งก็เกือบหมดแล้ว
แหหนึ่งเกือบหมดจะบอกแหหนึ่งเกือบหมด
ใช้เวลาแป๊บเดียว5 นาทีได้แล้ว
นั่นละ ปลานะครับแล้วที่สำคัญปลาไม่มีทะเบียนด้วยใช่ไหมกระโดดทิ่มขาแกเลย กระโดดทิ่มขาเลยนะฮะ เอาให้หมดเอาให้หมด นั่นละโอ้ย ปลาแกสวยหมดหรือยังนี่
ยังครับยัง
อ้าวใส่ให้หมดเต็มตะกร้านะพอดีเลยแหละ นะครับ เต็มตะกร้าพอดี นะฮะ ช่วงนี้ก็ 10:30นะครับกำลังร้อนพอดีไม่ร้อนมาก ตอนเย็นฝนจะตกนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกแล้วครับตอนเย็นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษฝนตกนะครับ เตรียมชาร์จไฟไว้จับอึ่งด้วยนะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ฝนตกแน่ๆนะครับเขาบอกว่าถ้าฝนตกจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับฝนตก จับอึ่งนะฮะ สมบูรณ์ดีนะครับแข็งแรงดีนะครับปลา สวยทุกตัวนะครับแกคัดไซส์มาให้เรานะครับ สวยๆนะฮะถ้าเกิดปลามีคุณภาพดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแกไม่ทันขายนะแกผลิตปลาไม่ทันต่อความต้องการของลูกค้าของตลาดนะครับแกบอกว่าถ้าปลาเลี้ยง5วันแล้วโตจะเป็นไรไปแกขับเบนซ์มาส่งเลยแกว่าอย่างนี้ ไอ้นี่กว่าจะโต1กับ7เดือน8เดือนกว่าจะจับได้นะฮะลูกค้ารอหน่อยนะครับรอหน่อยนะฮะแกบอกว่า อยากขายทุกวันนะถ้ามีทุกวันขายทุกวันอย่างนี้แกมีเมียเป็น10นะขณะนี้แกมีอยู่2คนแล้วนะถ้าจับทุกวันขายทุกวันเนี่ย10คนไม่เหลือหรอกเมีย นะฮะ เมื่อก่อนแกก็ไม่ธรรมดานะตอนแกอายุ25แกเป็นหนุ่มอยู่เลยนะครับนะฮะตอนอายุ25ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับ โอ้ยปลาสวยทุกตัวเลยครับไม่มีช้ำไม่มีเกล็ดแตกไม่มี พิการเลยนะครับปลาดีครับปลาดีมากๆเลยนะครับ
เอาปลาเล็กออก
ทำไงจะได้ปลาแบบนี้มาทุกครั้งเนาะอย่างนี้คนตกปลาชื่นใจตายเลยครับชื่นใจชื่นใจนะฮะ นะถ้าปลา
เอาทุก ทางนี้
เอาลองชั่งดู ลองชั่งดูเหลืออีก3ตัวน่าจะพอดีแหละ นะ3ตัว อันนี้ตะกร้าที่4นะครับตะกร้าที่4หมดหรือยังครับ
เหลือสองสาม
เหลือ3ตัวนะพอดีเอามาหมดเลย อันนี้จะเป็นตะกร้าที่4นะฮะ จะย้อนแสงนิดนึงครับแต่ก็จะร้อนหน่อย
นี่ครับ
เอาโอเคไปขึ้นจอ นะ
หมด
โอ้โหตัวนี้จัดไป60กิโลเลยเอาไปเทให้หมด เทให้หมดนะฮะตัวนี้60กิโลเลยนะฮะแน่นอนนะครับ ตะกร้าสุดท้ายแกเอามาเผื่ออยู่แล้วนะครับการพลาดนะครับเกินได้แต่อย่าขาดนะครับก็บอกเกินได้อย่าขาดนะครับลงปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยดูนะฮะปลาไม่มีรอยเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นะฮะ เนี่ยฮะลงปุ๊บหายเลยนะครับเนี่ยลงปุ๊บหายเลยนะฮะลงปุ๊บหายเลย โอเคครับ